โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านชาวเกมสวัสดีทุกท่านชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับอยู่กับผมเกมคงแคสเตอร์แล้วก็
มินิจัง
คุณเบ้
ไม่ขำไม่ขำ
<laughs> วันนี้เราก็จะมา cast เกม Minecraft Pocket Edition ในโปรเจกต์ Crazy World หรือผจญภัยกับคนบ้า
ใครเนี่ยคนบ้า
เล่นกันเลย
เราจะมาเข้าเกมกันเลยนะคะ
โอ้ยพี่พัดผม
ตลกตรงไหนเนี่ย
ซึ่งอยู่ cast อยู่ที่ลำปางแต่ตอนนี้ cast อยู่ในห้องนอนผมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแคท แล้วห้องนอนนี้ก็มี
แอร์ด้วย
ใช่
แต่อยากให้มีเน็ตเนาะ
เออใช่ใช่
เย็นสบายอุ้ยจะเข้าแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เข้ามาสิ
ผมเข้าแล้ว
เขากำลังเข้า
เหมือนกัน เช้า
ไม่มีใครจะเห็นพี่อีกต่อไป
เอ้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่อยู่ไหน
กินน้ำยาล้างหัวหนอ
ไม่ใช่
เออมาแล้ว
เฮ้ย ช้า
พี่อยู่ในเมืองนะฮะ
เฮ้ย
คุณเบ
เฮ้ยช้า
คุณเบบอกว่า ถึงผมจะเน็ตกากแต่ผมได้เข้าก่อน <laughs> คุณเบบอกว่าแทนที่ผมจะได้เป็นอัศวินผมขอใส่ชุดราตรีก่อนนะ
เออเออเอออย่าพูดนะ
มันคือชุดหล่อ
เออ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 
แต่คุณเบต้องไปหาเตียงมานะเพราะว่าตอนนี้ผมกริมคุงและมินิจัง
ถ้ามิ นิจังเข้าแล้วจะเห็นว่ามินิจังเปลี่ยนชุดค่ะ เห็นไหมเห็นมินิจังเปลี่ยนชุดไหม
ไม่เห็น
เดี๋ยวขอไปครับมันนี่ก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยเอ้ยคุณเบ้เออไม่ใช่คุณพัด
พี่ชื่อกริมคุง
เออกริมกรุง
เออคุณ
เฮ้ยแกะเจอแกะตัวแรกแล้วเดี๋ยวเรา
ฆ่าเลย ข้าจะไม่ปราณีโห พี่เก็บเลยเดี๋ยว
เหลือขนแกะอีก2 อันเห็นนี้แล้วน่ารัก
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ได้จังใส่ skin แล้วน่ารักขึ้นเนี่ย
ภูมิเจอแล้วพี่
เจออะไรแกะ
ใช่
แล้วก็เหลือแค่แกะ
พี่ฆ่าเลย
เหลือแค่แล้วคอม
เฮ้ยดาบมินิจัง
แล้วคุณเบมีขนแกะกี่อันแล้ว
เออผมไม่รู้ดิมันอยู่ในตัว
มีกี่อันล่ะ
ไม่รู้ดิมีหนึ่งอันหรือเปล่า
ถ้ามี1 อันนี่คือเราคราฟเตียง
เฮ้ยมินิ
หรือมี2 อัน
จังอยากคราฟดาบเหล็กอะ
ไม่ได้ เอาดาบหินไปก่อน
ผมได้ pickaxe หินอะ
เดี๋ยวพี่ขอเผาเนื้อแกะก่อนนะ
ดาบหินเหรอ
ครับดาบหินไปก่อน
เอ้ยต้องไปขุดมาเยอะๆหน่อยเดี๋ยวจะสร้าง
อยากให้มันเผาเนื้อซอมบี้แล้วออกมาเป็นเนื้อคนได้จัง
เออแล้วพี่เปิดโหมดซอมบี้ไหม
เปิดสิ เปิดโหมด normal เอาไว้
เออ
เบผมขอทำอะไรให้คุณหน่อยนะ
อะไรครับคุณ
คุณจะต้องปรับโหมดให้การมองเห็นเป็นคนปกติ
หยุดเดี๋ยวก่อนนะ
การมองเห็นของคุณจะต้องเป็นคนปกติ
เดี๋ยวก่อน
อยู่แล้วนี่หว่า
งงว่า
ก็พี่เป่าให้ผมเราไม่ใช่เหรอ
ปกติแล้ว
คุณทำอะไรกับเฮลเด็กโอเออไม่มี
ขำเลยอะต่อ
นี่เดี๋ยวก่อน นี่อยากรู้ว่าอันไหนดาบหินอันไหนดาบเหล็กอะ
นะเดี๋ยวคราฟให้มาเดี๋ยวคราฟให้หรือว่าจะคราฟดาบไม้
ดาบเหล็ก
ดาบหิน
โอ้ยอย่าใช้ฟุ่มเฟือย
นี่ไงดาบหิน
อย่าใช้ฟุ่มเฟือย
ดาบมันไม่จำเป็น
ดับ
แต่สิ่งที่จำเป็นคือ pickaxe พลั่วขวานแล้วก็เคียวแค่นี้เลยจำเป็นดาบมันไม่ค่อยจำเป็น
บ้าน ดับมันไม่ป้องกันตัวเท่านั้นเอง
เราใช้ขวานใช้เราใช้ขวานแทนก็ได้แล้วคุณเบมีขนแกะกี่อันครับ
กำลังมีหนึ่งอันกำลังตัดไม้อยู่ครับ
แปลว่าเราต้องการขนแกะอีกหนึ่งอันเพื่อที่จะครับเตียงให้คุณเบ ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปหามาให้มินิจัง
<laughs> ทำไมเราน่าจะปลูกข้าวกันนะแต่เราไม่มีข้าวโอ๊ยขอ
เฮ้ยมัน
โทษดีครับคุณเบ <laughs> ครับ
อะไร
ก็ลองฟังเสียงดีๆสิ
เสียงเพลงเองตลกอะไร
อยากให้เป็นห้องที่เอาไว้เก็บเสียงลูกหมู
มินิจังเจอลูกหมู
จะฆ่าดีไหม เอ้ยเจอแกะครับเตียงให้คุณเบได้แล้ว
ใต้พื้นดินนะพี่
เอาเตียงมาหน่อยครับเอาขนแกะมาหน่อยครับ
จะแย่งขนแกะเขาเหรอ
เอาขนแกะมาหน่อยครับ
นะ
เอาขนแกะมา
โอเค เขามีขน
ผมอยู่หน้าบ้านครับคุณผมไม่ได้อยู่หน้าบ้านคุณดิพอดี
ไม้โตแล้วคุณไม้โตแล้วเบ
อะ
ไม้โต
เฮ้ย
ขาดไปงอนเลยเนาะ
เย่เขาได้ขนแกะแล้ว
นี่ก็เสียงแม่ผมนะครับ
เฮ้ย
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆเนาะ
เอาขนแกะพันหนึ่งสิ
เขามี
โอเค เรียกผมรู้แล้ว
เอาไหม
เอามาเลย
เฮ้ย
โอ้ย
คุณมาขวางผมเองนะผมไม่เกี่ยวเอาพี่อ่ะ
ไม่ต้องเราได้แล้ว นอนใต้ดินจริงๆเหรอ
จริง
งั้นเดี๋ยวพี่ขอขุดห้องให้ใกล้ๆหน่อยนะ
คุณเบร
เบนิเฟอร์
อะไร ถอยดิ
เอ๊ะ
เอาทำไมกล่องมันเปิดอ้าแบบนั้นนะ
มัน bug ไง bug
พูดจริง
bug
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้
เอ้ยทำไมผมดู นี่ผมอยู่นอกบ้านนะ
เฮ้ยอยู่นอกบ้านแล้วมาขวางทำไมประตูเนี่ย
บักบักบัก
ใช่บักบัก
เฮ้ยพี่ลองดูผมดิ
พี่ไม่รู้พี่กำลังขุดห้องอยู่
แล้วผม
หาย เอาเมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลยนี่
เอาแล้วผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เอาเรามาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย อุ้ยวาร์ปได้ด้วยเมื่อกี้คุณไม่เห็นนะคะท่านผู้ชมวาร์ปได้ด้วย
เออใช่มันเกิดอาการการบั๊กนิดหน่อยครับคุณ
แล้วทีนี้มันก็
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีการวาร์ปด้วย อันนี้พูดจริงเฮ้ยแล้วทำไมกู
เฮ้ยเจอลูกหมู
นี่ดูใครมาเปิดกล่องสมบัติแล้วไว้เนี่ย
คุณเบคุณเข้ามาห้องนอนคุณได้เลย
รอแป๊บนึงครับคุณ
ติดบั๊กอะ
ห้องนอนกาก
มีอาหารไหมครับคุณผม
อยู่ในกล่อง
ครับเดี๋ยวผมขอดูดิ ลูกหมูมีอาหารไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเผาเนื้อก่อนเราจะได้มีเนื้อแกะ6 อันแต่ว่าตอนนี้ในบลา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 
โอ้โทษ
เอ้ย
ขอโทษที
ที
เอา คุณควรจะเอาประตูไปให้คุณเบด้วยนะ
ทำไม
จะเอาไปทำไมอยู่ใต้ดินปลอดภัย
มาเดี๋ยว
เฮ้ยจม
เอาประตูไปให้ด้วย
ช่วยด้วยจมแล้วผมจะลงไปยังไงเนี่ย
มันบันไดลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
แล้วเราก็ปิดประตูเท่านี้แหละ
เฮ้ยขอลงไปด้วย นี่คุณ เออแล้วผมจะลงไปยังไงลงไม่เป็น
โอ๊ย
โอ้ย
มาขวางทำไมเนี่ยโอ๊ย
แล้วผมจะลงไปยังไงคุณเบ
กด
คุณพัด
กริมคุงก็
กิมคุง
หรือเรียกว่าคุณกริมก็ได้นะ
คุณกริม
ดาบหินใครมาอยู่กับตัวฉันเนี่ย
แล้วบ้านผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เข้าไปเลย
เอาดาบหินมา
อยู่ในกล่อง ถ้ายินเสียงรบกวนอะไรนั่นเป็นมันเป็นเสียงครอบครัวของผมเอง คิดว่าคุณเบย์จะนอนกับผมซะอีกแล้วทำไมผมต้องนอนกับมินิจังเนี่ย
เนี่ยคุณมีนิจัง มีการรอยสักด้วยครับคุณ
มินิจัง
มันเป็นเสื้อ
ขอครับของแล้วมาเข้าที่กล่องทำไม
วันนี้เรามีภารกิจจะทำอะไรกันดี
สร้างหุ่นยนต์ครับ
เฮ้ย มันจะสร้างได้ยังไง เดี๋ยวก็ใกล้จบคลิปแล้วล่ะ
มินิจังจะนอนใต้ดิน
ตามใช้
งั้นคุณเบย์นอนกับผมนะ
ได
ไม่
้
แล้วเตียงล่ะ
งั้นคุณเบ
เตียงคุณเบย์อยู่ใต้ดิน
คุณเบนอนใต้ดิน
ดูดิผมคือสไปเดอร์แมนลองดูก่อนทุกคน คุณเบย์ดูดิสิ
แล้วผมสร้างบ้านจน
ดู
นี
พังๆเลย
่ดู
คุณเบย์ดูตัวผมสิ
ขอลองทำบ้างดี
ก็แค่ขึ้นไปตรงบันไดแล้วก็กดย่อง
เดี๋ยวก่อนนะ หยุด
ขึ้นไปตรงบันได
เดี๋ยวก่อน
บอกให้ขึ้นตรงบันไดไม่ได้ให้ขึ้นกล่อง
มาเรียกมาเยอะๆเลย
กดย่องกดย่อง ทะเลเฮ้ยลอยลอยลอย
พี่ผมครับเคียวให้เลยนะ
สวัสดี
ครับเคียวให้หนึ่งอันก็พอ
ผมครับเคียวได้
เห็นเขาไหมอะ
โอ้โหครับห้าอันเลยเหรอ
ไม่เห็นตัวเขาเลยเหรอ
ผมครับแค่อันเดียวเองพี่
เห็นแล้ว มา เราจบคลิปแล้วล่ะ มาออกมาข้างนอกเร็ว <coughs> ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ตอนนี้ผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดี